ไอ้พี่พี่พี่เลือกตัวเหมือนตัวเหมือนหนูเลย อ่า ใช่แล้วพี่ พี่คิดว่าเมื่อเมื่อกี้เราได้เมื่อกี้เราได้ที่หกใช่ปะ พี่เมื่อกี้พี่ขึ้นไหมพี่ขึ้นขึ้นกี่พี่ขึ้นเท่าไหร่
ได้
หนูได้หกสิบหกสิบห้า แต่ยังไม่ขึ้นอีกแรงหนึ่งอีกแรงหนึ่ง
ก็ได้
อันนี้อันนี้เล่นได้อีกแรงหนึ่งแล้วเนี่ย เล่นได้ถึงถึงแรงพี่เลยเลยนะเนี่ยแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะ พรุ่งนี้น่าจะได้อยู่เลยถึงพี่อะ เชื่อปะล่ะ เดี๋ยวหนูก็ดันแรงกับเพื่อน ไม่รู้เพื่อนจะเล่นเปล่าเพื่อนเพื่อนมันบอกว่าเพื่อนมัน พื้นที่มันเต็มมัน มันเล่นไม่ได้ ไม่รู้จะดันแรงกับใคร พี่คิดว่าจะดังแรง
เล่นอะไรกันเล่นพอ
Call of Duty เนี่ยแต่ถ้าเพื่อนที่พื้นที่ของหนูหมดพื้นที่ของเพื่อนหนูมันไม่ว่างไงไม่รู้จะทำยังไงดี
ไม่ว่างไง หมายถึงยังไงไม่ว่าง เพื่อนเต็ม
พื้นที่ไม่ว่าง พื้นที่ในพื้นที่ในโทรศัพท์ไม่ว่างอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีหนูบอกหนูบอก บอกให้เพื่อนลบลบลบอะไรก็ได้แต่เพื่อนมันบอกว่า ไม่เอาอ่ะ
เพราะมันโหลดไม่ได้
ใช่ หนูเลยอดเล่นกับเพื่อนเลยอดอดอดแบกเพื่อนเลย แรงหนูเยอะด้วยไงหนูหนูกลัวแรงตกเลย แต่ยังไงยังไงหนูก็หนูต้องเล่นกับเพื่อนให้ได้ เพื่อนเพื่อนเป็น สิ่ง สิ่งทุกอย่าง ที่ที่เล่นกันได้ อืม
ปกติเพื่อนเล่นอะไร Free Fire
Free Fire บางทีก็เล่น Free Fire อ่ะ นะ กินปืนทำไมเลิกเลยปืนเข้ามาอีก เพื่อนเพื่อนหนูมันชอบเล่น Free Fire ไง
อืม
ปั่นกำแพง หนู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 ลองชวนเพื่อนหลายครั้งแล้ว แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะเล่น Free Fire บางทีเพื่อนมันก็ ไม่เล่นบ้างไม่เล่นเล่นบ้างอ่ะ เพราะเพื่อนหนูมันติดอะไรไม่รู้อะติดเป็นเหมือนเป็นไปทำงานนะเพื่อนหนูไปทำงานกับพ่อ
อืม
คนก็มีธุระตอนตอนตอนหนูเรียกเพื่อนหนูหนูก็โดนแม่ไปไปเอาเอาผ้าไปไปใส่ใส่ตู้เสื้อผ้าโดนโดนแบบนี้อ่ะหนูเลยบอกให้เพื่อนว่ารอแป๊บนึง
อืม
พี่เคยโดนปะล่ะพี่เคยโดนแฟน ได้ไปไล่ไล่เอาเอาเสื้อผ้าไปเก็บข้างบนปะล่ะ
ใช้ใช่ไหม
ใช่พี่เคยโดนปะล่ะ
พี่ทำก่อนไง ไม่ให้ใช้
ถ้าแฟนพี่ได้ยินขึ้นมาพี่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 ได้ไปหวัดแน่เลย แต่แต่แฟนพี่หลับแล้วไงดีละ อืม <sighs> พี่มียาอะไรพี่เดี๋ยวหนูแบ่งยาให้
มีอยู่มี
The revived flight will arrive in one minute.
เครื่องบินก็ปล่อยในออกไปวิธีตัว จึ๊บ เรามาอีกเมืองหนึ่งแล้วพี่ มากรุงรังอีกกดดังหนึ่ง ที่หนูเคยเล่นกับเขาคือคนนั้นอะ
วง
คนใน stream อย่างเดียว
วงบีบมาทำไม
เอาแล้วแล้วเรามานี่ทำไมนะพี่ เรามาเก็บของ
วงมันบีบมาข้างหลังครับ
ไม่ได้พี่เรามาแค่เก็บของ เราเราไม่ได้มาหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นปะ เรากลับหาดเราตัง เนี่ยพี่พี่พี่เคยมีพี่เคยเนี่ยหนูหนูมีน้องน่ะน้องหนูมันชอบเล่นโทรศัพท์หนูชวนหนูหนูชอบชวนน้องเล่น Free Fire ก็ Minecraft
อืม
หนูหนูสอนน้องเล่น Minecraft พี่เล่นปะแต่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 เราจะไปเล่น Minecraft แท้หนูจะเล่น Minecraft ช้าง มันเล่นกับเพื่อนได้
อืม
ไอพี่เล่น Minecraft แท้เหรอ Minecraft แท้มันต้องเสียตังค์ด้วยไงเลยไม่เล่น
ได้
เสียตังค์ก็ไม่ดี หนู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 จะไม่หนูจะไม่ซื้อ จะไม่ทำอะไรเลยหนูหนูแค่จะเล่นกับคนอื่นให้ได้หนูจะเล่น Minecraft ช้าง Minecraft ช้างมันดีสุดละแต่ของจะไม่มีหน่อย ละเอียดอีกอันหนึ่งที่หนูเล่นคือคือ พับจี พับจีคือพี่หนูก็เล่น
โอเค
นึกว่าพี่ล้ม อยู่ไหนอะพี่
เรื่อง
อืม
เรื่องทำไม
หรือว่าเที่ยวหนักนะหรือว่าน่าจะทนที่มีบาลองแต่รถไปส่งไม่ป่ะพี่หนูสวยไหมสวยไหมพี่
Using adrenaline shot now.
The revived flight will arrive in
เล่นปืนหนูเล่นเล่นเล่นสวยไหมสวยไหม
ไม่เห็นมีเลยเลยไม่มี
ดูดีๆพี่ของหนูเป็นสีลุงนะพี่ใจเย็นดูดีๆ
เหรอ
พี่ลองเล็งเล็งเล็งปืนหนูเห็นเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมอันนั้นยิง
อืม
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เดี๋ยวเพื่อนมาเข้า
ปึ๊บโอเคขึ้นราคาได้ไม่รู้จะทำอะไรดีตอนคืนไม่รู้จะทำอะไรดีคนคนเขาชอบชอบเลิก stream ตอนหนูเข้ามาพอดีเลยพี่เคพี่เคยเป็นแบบนี้ป่ะพี่พี่เคยแบบไอ้เนี่ยโดนโดนโดนอุ้ยพี่หัวมาบ๊ายบายพี่เคยเป็นแบบนี้ ป่ะ
The airdrop is coming.
พี่เคยโดนใช้แบบใช้แบบหนักๆแล้วก็ไม่ไม่ให้นอนเลยอะพี่เคยโดนป่ะหรือว่าพี่เก็บอย่างเดียวไม่ต้องโดนใช้
ใช้ใช้ทำอะไรแบบแม่ใช้อย่างนี้ใช่ไหม
ทำ ใช้ทำเนี้ยล้างจานกวาดบ้านถูพื้น
เรา อ๋อเราก็ล้างก่อนไงเราก็ทำก่อนไงเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมีอะไรมันจะมี
เราเราจะมีต้องเราต้องโดนลูกค้าอยู่
ในสิ่งที่เรา อย่าปล่อยให้เขาใช้เราต้องทำก่อน
แต่แต่หนูแต่หนู เราจะได้เราจะได้ไม่ต้องโดนใช้ใช่ไหม
ใช่ครับเราจะได้ถึงอยากจะทำไม่งั้นเราก็ไม่อยากทำเพราะเราโดนใช้
ถ้าถ้าถ้าบ้านแล้วหนูหนูหนูเราชอบกวาดบ้าน
มีตัวมีตัว
พี่โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
เพื่อนมันแน่เลย
เพื่อนมันชัวร์เลยอะมันมันมันตายเลยอะ
Using adrenaline shot now.
อืม
มีตัวข้างหน้า
Using first aid kit now.
ยิงให้หน่อยพี่เราต้องปั๊มยามาเองเลยมาโชว์เลยอืมพับจีพี่เคยเล่นไหม
เล่นเล่น
โหพี่เล่นพี่
แต่มันพับจีกับ จีไฟทำไมมันมันกระโดดเป็นตัว
มัน
Terminal is almost
ฟรีไฟฟรีไฟกับพับจีเขาเขาชอบเขาชอบมี วี เอส กันคือพับจีพับจีคิดว่า Free Fire ลาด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 กระป๋องใส่ปืนเนี่ย
หมายถึงยังไงลาดกระป๋องแบบนี้
คือเหมือนเหมือนแบบว่า Free Fire เอาเอากระป๋องกระป๋องเอาวะเอากระป๋องสีแล้วก็ราดราดใส่ปืนอะเหมือน
The airdrop is coming.
เขาเป็นเหมือน skin อะ
อ่า
เขาเขาชอบทำกันไว้นะเขาชอบด่ากัน Free Fire กับ พับจี อะ เขาชอบด่านะ พับจี พับจี ไม่มี พับจี ไม่มีประตู Free Fire ไม่มีประตูเนี่ยเขาชอบด่ากันแบบเนี้ย หนูหนูหนูก็ยังงงเลย Free Fire กับ พับจี มันก็เหมือนกันปะล่ะ เกมยิงปืนเหมือนกัน
ใช่ใช่ แล้วมันกระโดดเป็นจังหวะ
ก็เล่น
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ทุกคนก็เล่นก็เล่นได้เท่าเทียม แต่ พับจี เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเลยเลยไม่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 มีใครด่า พับจี ชัวร์ที่ขอขอไม่ไม่ใครด่า Call of Duty ชัวร์เพราะคอ Call of duty ไม่ไม่ไม่ใครด่า Call of duty ชัวร์เชื่อป่ะล่ะ
Enemy vehicle is nearly done for.
มีแต่ พับจี กับ Free Fire ที่ด่ากันอะ ว่าไม่มีประตูว่าแต่แต่ขอขอไม่มีการด่าสักคน เว้ยหนาวเว้ย เอาพี่หาผ้าห่มก่อนอืมผ้าห่มหายไปไหน อ๋อเห็นเจอละ หนาวตอนนี้หนาวมากเลย ตอนนี้ก็จะจะตีสองแล้วพี่ หนึ่งตีหนึ่งสามสิบแปด
อืม
เนี่ยพี่ถ้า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 ลงไปเลยเลยพี่พี่ลงพี่พี่จะลงไปตีมันใช่ปะ
ใช่ครับ
อืม
พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่ม
สองทุ่มโอเค สองทุ่มหนูหนูพี่สติพี่ stream พี่ชื่ออะไรอะ พี่เอาดีกว่าขอเฟซพี่เลยดีกว่าจะจะได้ จะได้แบบ
The airdrop is coming.
พี่หนูจะได้รู้ว่าพี่ได้ stream ตอนไหนพี่เอ้ยสองทุ่มดีกว่าหนูจะดูหนูหนูจะได้จะชวนพี่ไง สองสองสองทุ่มเป๊ะๆใช่ป่ะพี่
ใช่
โอเค
ครับตูยูนี่แหละ
ไม่ใช่ไงอืม อัน อันดู stream ของหนูเอาโทรศัพท์ของพ่อมาดู stream ไง
อ๋อ
หนูหนูเลยหนูเลยจะ จะจะขอพ่อดูครั้ง แต่แต่ถ้าหนู
ยูทูบข้างหน้า
อ๋อ หนูหนูหนูรู้ว่าคนไม่
Engaging the enemies.
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน พี่รถพี่เอารถถังไหมพี่รถถัง พี่เอารถถังไหมรถถังรถถังเอาไหมรถถังไหม
The revived flight will arrive in one.
ให้เข้าเอาไปแล้ว
ไม่ว่า มันเอาไปโคตรเร็วเลย พี่แยกกันก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวรถถังมันยิงเรา แยกกันก่อนพี่แยกกันก่อน อุ๊ยพี่รถถัง รถถังมันตามหนูแล้วเนี่ย รถถังมันยิงพี่เหรอพี่
Chip terminal is almost
แล้วมันลงจากไอพี่ ที่มีระเบิดพิษว่ะ รถรถถังกันพิษให้ได้ มั้งไม่รู้อะ กูหอมาอีก
The safe zone is collapsing.
หลบต้องหลบหออีกต้องหลบรถ ถังอีก
The airdrop is coming.
เราให้รถถังไปก่อน โอ้นึกว่าจะได้ขี่รถถังสักที ไม่ใช่ตรงตรงตรงนี้มันมีรถถังอยู่อะ อืม
หาไปฝั่งนู้นแล้วระวัง
The last revived flight will arrive in one minute.
ไปฝั่งอีกทางไปแล้ว
พี่รถถังตามพี่เหรอรถถังพี่เหรอ
Engaging the enemies. Enemy down.
แล้วพี่พี่พี่ยิงตัวบน รถถังได้ปะ
Enemy eliminated.
สวยพี่
ไม่ได้
Ship ready
อ่ะแล้วแล้วใครยิงไอตัว
ไม่รู้ไม่รู้
ไปไง โอ้โหมีสองคันเลย ไม่น่า
Enemy vehicle is nearly done for.
พี่พี่รถรถรถถังสู้กันแล้ว รถถังรถถังสู้กันแล้วพี่ แข่งที่สี่แล้ว
Your teammate has been killed. I'm down to the last five teams.
พี่โดนด่าเละเลยเดี๋ยวพี่พี่โดนด่าเละเลย